สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์ก วันนี้ป้าโมนาพากินพิซซ่า อาหารเร่งด่วน โทรปุ๊บได้กินปั๊บ เนาะ อืม วันนี้มีเพื่อนกินค่ะ คุณลุง คุณลุงมาบ้าน อืม อืม เรามีพริกที่เราทำเองด้วยนะคะ มากินด้วยกันนะ อืม พริกลุงทำอร่อยมากเลยค่ะ Chili du lever det er smager godt.
Mm.
Hun er, du er dygtig. ปากหวานให้เขาทำให้กินเนาะ
Så.
Hvor er Muller? เนี่ยอุนบัว มูเลอร์อยู่ใต้โต๊ะ ทั้งสัปดาห์นางเพิ่งได้ออก โมนาไม่ปล่อยตอนที่โมนาอยู่ ลุงมาลุงเลยปล่อยเขา ปล่อยออกมาจากกรง ฟังข่าวประเทศไทยอยู่นะคะ ก็เป็นห่วงเหมือนกันเนาะ แต่เราก็คอยฟังข่าวเรื่อยๆนะคะ แป้งเขานิ่มดีนะ แล้วก็แผ่นบางๆด้วยนะ ไม่หนาเหมือนบ้านเรา นอนดูฮาอิกสแม่พิซซ่าอีไทยแลนด์ พิซซ่าไทยแลนด์det er det er stor. Det er ikke tynd som her.
Ah, den der
Du ikke som her.
Supervis, den Supervis, han fik der i uh, Petsjepoli, det var det samme.
Mm. Det er stor.
Når du er tynd.
Mm. Nå, det er forskelligt. Vi kan fortælle, hvad det er tynd eller. โมนาก็อุตส่าห์บอกว่า พิซซ่าบ้านเราอ่ะจะอันใหญ่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าลูกของเธอ อ๋อ den er fordi den er det lave fordi hvordan vi vi spiser i hotel bagefter de laver nyt det er ikke samme firma uh, ikke samme hvad hedder uh, Pizza Hut eller den der laver คือถ้ากินกับของโรงแรมอ่ะมันจะแผ่นบางๆเนาะ วันนั้นที่ไอตัวเล็กลูกโมนากินนะคะ ก็คือแผ่นเขาจะบางๆ ลุงก็บอกว่าแผ่นบางบางอะไรเงี้ยมันบางบาง บางจริงๆ บางบาง แต่ถ้าเรากินพิซซ่าฮัทหรือพิซซ่า ตอนนี้มีพิซซ่าอะไรมั่งก็ไม่รู้ สีเขียวๆอ่ะเนาะ แผ่นมันจะหนานะ ไม่รู้โมนาไม่ได้กินนานนะ ไปบ้านเราก็ไม่ค่อยได้กินนะ ส่วนมากมื้อเย็นก็ ส้มตำลาบน้ำตก อืม ทำไมพริกลุงถึงอร่อยเพราะว่ามันหวาน มันไม่ได้เป็นพริกดองที่เปรี้ยวนะ Værsgo.
Ja.
Ikke nok. อืม เยิ้มดีจัง ลุงยิ้ม เธอจะกินแต่พริกหรือไง สันนิษฐานนะสายเขาไม่ได้พูดนะ สันนิษฐานสายตามอง No fix den stykke.
Rolig nu.
โอ้ยอยู่ น้ำย้อย หมูเริ่มเริ่มมีเสียงแล้ว ถ้าเปิดโค้กนั่นแน่ ก็เลยกินพิซซ่าให้อิ่มก่อน ให้ลุงช่วยชิ้นหนึ่ง ไม่ไหว งาบ <laughs> หมูแผ่นหนาหนา ปากกินมือกินไอปากกินนะ แต่มือหยิบตรงขอบอ่ะให้นก ชิ้นเดียว ชิ้นนี้ให้ลุงช่วยให้ลุงช่วยโมนากินชิ้นนี้ อืม โอ้ยเต็ม ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ วันนี้โมนาก็พากินอ่ะพิซซ่าต่างประเทศเป็นแค่หน้าแบบนี้แหละ แล้วโมนาก็กินแค่หน้านี้ด้วย หน้าอื่นโมนาไม่กินเนาะ คือพอชอบหน้านี้ปั๊บทุกครั้งที่สั่งก็จะสั่งหน้านี้มากินเลยนะคะ เนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นนี้เดี๋ยวให้ลุงช่วย โมนาจะกินชิ้นนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวให้ลุงช่วย โอเคนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สุขภาพแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ ทุกคนเลยเนาะ บ๊ายบาย